จับอาการนายกลุงตู่วันนี้หลังจากควงบิ๊กป้อมลงพื้นที่อุดรเมื่อวานเนื่องจากจะเจอกองเชียร์ที่ขอให้อยู่ยาวๆจนออถอดหน้ากากบอกชาวบ้านว่าอยู่ครบเทอมก่อนจะมาแก้ตอนหลังว่าอยู่ได้แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นเพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระบวนการสภายังเจอกองแช่งต่อหน้าและลับหลังก็โดนสกัดทันแต่ไม่สามารถสกัดสาวอุดรเสื้อชมพูใจกล้าที่อยู่ในกลุ่มชาวบ้านที่มารอรับไล่ถามแบบประชิดตัวทำเอาสะดุ้งตอนหันไปตอบโต้โดยสาวอุดรถามขึ้นมาแทรกกองเชียร์ว่าพัฒนาเยอะๆนะถ้าพัฒนาไม่ได้ก็อยากให้เกษียณไปเลยนะจนนายกหันขวับมาถามอะไรนะสาวอุดรก็ย้ำดังว่าถ้าพัฒนายังไม่ได้ก็อยากให้เกษียณไปเร็วๆนะคะก่อนจะย้ำอีกว่าให้คนอื่นเขามาทำหน้าที่แทนนะคะทำให้นายกรัฐมนตรีโต้ไปว่าให้ไปดูว่านายกทำอะไรสำเร็จแค่ไหนแล้วบ้างรู้หรือยังไปดูสิที่มาในวันนี้ออกตัวว่าไปอุดรเมื่อวานไม่ได้มองเป็นการเมืองแต่ไปดูประชาชนว่าลำบากแค่ไหนชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเป็นอย่างไรคิดเช่นนี้ทุกวันตั้งแต่มีหน้าที่ดูแลประเทศดูแลประชาชนและตนก็มุ่งหวังเพียงเห็นรอยยิ้มจากเขาเท่านั้นตนเป็นคนไม่ได้ยึดติดกับอำนาจเป็นคนเรียบง่ายแต่เมื่อมีเหตุผลความจำเป็นก็ต้องอยู่ต้องทำหน้าที่ตราบใดที่กฎหมายยังให้ผมทำอยู่ผมก็ต้องทำและสิ่งเหล่านี้คือสิ่งเดียวที่เป็นรางวัลให้ผมคือความภาคภูมิใจของผมเองโดยไม่ต้องมีใครมาให้กับตนซึ่งก็คิดแบบนี้มาตลอดตั้งแต่รับราชการ 35 ปีที่ผ่านมาในการเป็นทหารเรียกว่าเป็นอีกช็อตที่นายกลุงตู่ส่งสัญญาณโดยนัยยะถึงความจำเป็นต้องทำหน้าที่นายกตราบใดที่กฎหมายยังให้ทำก็ต้องทำหลังมีเสียงวิจารณ์ว่าติดในอำนาจอยากอยู่ต่อท่ามกลางกระแสให้จับตาอาจมีปัญหาทางข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ 60 ต่อวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีที่จะครบในเดือนสิงหาคมปีหน้าในขณะที่นายกรัฐมนตรีประกาศอยู่ต่อจนถึงงานไทยจัดประชุมเอเปกปลายปี 65 ที่ก็ยังก้ำกึ่งต่อสถานะที่เมื่อถึงเวลาไม่นับรวมไทม์ไลน์ปัญหาที่มารุมมาตุ้มไม่ว่าจะเป็นโควิดโอไมครอนที่กำลังทำให้ลุงตู่แกว่งกับการเปิดประเทศแบบวัดดวงปัญหาเศรษฐกิจที่เริ่มมีกลุ่มคนเดือดร้อนออกมาเรียกร้องมากขึ้นไม่แม้แต่แค่ม็อบ10 ล้อวันก่อนปัญหาศึกนายพลผู้กองที่ลามไปสู่เสถียรภาพของรัฐบาลปัญหาอาการขัดขากันเองในพรรคร่วมรัฐบาลที่อยู่ในโหมดนักการเมืองเร่งเก็บเสบียงกรังเตรียมพร้อมเลือกตั้งที่แม้เวลาหายใจหายคออีก 4-5 เดือนที่รัฐธรรมนูญบัตร2ใบผ่านกระบวนการยกร่างกฎหมายประกอบ2ฉบับเสร็จในเดือนกรกฎาคม 65 ที่มีสัญญาณว่าจะเกิดแรงกดดันให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ตามธรรมเนียมการเมืองแต่เอาเข้าจริงในระหว่างเวลาตั้งแต่เดือนนี้ก็ยังมีสภาพการที่น่าห่วงกับอุบัติเหตุทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นกับรัฐบาลผ่านกลไกของสภา ที่ฝ่ายบริหารอย่างนายกลุงตู่จำเป็นต้องผ่านกฎหมายสำคัญด้านงบประมาณการเงินไม่ว่าจะขอขยายเพดานกู้เพิ่มที่กำลังถูกตรวจสอบอย่างหนักหรือบรรดากฎหมายสำคัญที่ต่อคิวแบบที่หากกฎหมายไม่ผ่านสภาในยุคพรรคพลังประชารัฐภายใต้หัวหน้าป้อมที่มีผู้กองนัดคุมเสียงเป็นหลักยังไม่ปรากฏว่าจะมีโอกาสได้เคลียร์กันแบบที่เลื่อนงานเลี้ยงกระชับมิตรพรรคร่วมออกไปจากวันศุกร์นี้ออกไปแบบไม่มีกำหนดจนกว่าโควิดจะหายที่ถึงเวลายังไงนายกลุงตู่ต้องรับหน้าเสือรับผิดชอบกดปุ่มยุบสภาไม่นับรวมถึงสมัยประชุมนี้ฝ่ายค้านสามารถยื่นอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติได้ที่ถือเป็นการซ้อมใหญ่ราวปลายปีนี้หรือต้นปีก่อนถึงสมัยประชุมถัดไปในเดือนเมษายนปี 65 ที่สามารถอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ที่จะเป็นอีกช็อตที่ต้องรอวัดใจกันของทั้งพี่น้องสองปอและผู้กอง